ถ้าไม่ใช่ภาษาธรรม นี่แหละคือทุกข์เลย ทุกข์ก็คือภูเขา ทุกข์ก็คือเส้นผมที่มันติดอยู่ในกาม ทุกแวบเดียวนั่น แต่มนุษย์เราไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าอะไรติดอยู่ตรงนั้น ติดอยู่ตรงนั้นที่เดียวเลย แล้วก็แสวงหาเพื่อหล่อเลี้ยงมันทีนี้ มันก็สร้างบริวารขึ้นมามากมาย ไม่มีความรู้ก็ต้องไปเรียนให้มีความรู้ ไม่มีความสามารถก็ต้องฝึกตัวเองให้มีความสามารถขึ้นมา เพื่อจะมาหล่อเลี้ยงมัน โอ้โหอุปกรณ์มันก็มากมายทีนี้ ต้องหาที่อยู่ที่กินที่อะไรต้องสารพัดเลยทีนี้สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอาชีพสร้างนู่นสร้างนี่โลกใบนี้ทั้งโลก ติดข้องอยู่ในกาม มนุษย์โลกติดข้องอยู่ในกาม กามที่ละเอียดกว่านี้ยังมีเลยเนี่ย สวรรค์ขึ้นไปอีก เขาจะอยู่กับกามล้วนๆเลยเลยเนี่ยภุมมเทวาจาตุม ดุสิต ดาวดึงส์ถึงปรนิมมิตสวัตตี กามล้วนๆเลย ที่จะไปเขาจะมาเป็นทุกข์เพราะกามนั้นไม่มีเขาไปทุกข์เพราะกลัวจะกามมันจะหมดไป อายุมันหมดปุ๊บมันก็หมดเลยทีนี้ บุญหรือว่าอยู่ด้วยกาม ด้วยอยู่ด้วยการเสวยบุญที่ทำไป อยู่ด้วยทานด้วยศีลศีลทานศีลให้ให้ผลทางกามทีนี้ ทานศีลให้ผลทางกาม เนี่ย มันก็ไปเสวยดีๆขึ้นดีๆขึ้นก็จะไปติดตรงนี้ คือขอให้อายุการเสวยกามของเรามันนานนาน อยู่เป็นมนุษย์เราอายุ ไม่ถึงร้อยปีมันก็อยากอยากอยากให้มันอยู่ตลอดจนวันตาย อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะ มองให้มันเห็นทุกข์ มองให้รู้จักว่าไอ้เส้นอะไรเป็นเส้นผมอะไรเป็นภูเขา ทีนี้เราก็จะเบาเลยเนี่ย มันจะเบาไปเอง นึกถึงคำของอาจารย์แล้วมันจะเบาเอง อยู่กับเราสักเดือนเนอะ
ได้
เบาแล้ว
มีงานมีงานต้องไปลุยอาจารย์ อาจารย์ครับเออผมอยากจะเรียนให้อาจารย์ชี้แนะว่า เราเริ่มต้นนิวรณ์ห้าติดนิวรณ์ห้าผมคิดว่าทั่วๆไปเนี่ยจะ ทำยากปฏิบัติยากเริ่มจากข้อไหนเริ่มต้นยังไงครับอาจารย์
กามฉันทานิวรณ์ก็คือนี่แหละไอ้เส้นผมมันบังก่อน นั่งคนที่ติดข้องอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เอาแรกติดในเรื่องกามก่อนพอนั่งสมาธิมันจะคิดถึงเรื่องกาม พอหลับตานั่งสมาธิเรื่องกามฉันทานิวรณ์จะเข้ามา พอไม่กามไม่กามฉันทานิวรณ์ไม่เข้ามา ก็พยาบาท พยาบาทคือโทสะ คือโทสะจะเข้าหงุดหงิดง่วงง่ายรำคาญเลยตัวโทสะที่
ต้องดับตัวนี้ได้ครับอาจารย์
มันก็มีตัวปราบมัน ภาวะการมันเกิดก็นึกถึงเรื่อง เศร้าหมอง นึกถึงคนตายนึกถึงความตาย นึกถึงความนึกถึงโรคนึกถึงโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเบา ถ้าพยาบาทเกิดขึ้นก็นึกถึงให้เกิดความเมตตา เจริญเมตตามากๆไอ้ความพยาบาทก็จะเบาขึ้น นิวรณ์ห้าเนี่ย ไอ้ตัวง่วงนอนมันเกิดขึ้นมาทีนี้ไอ้สองตัวนั้นไม่มี ไอ้ถีนมิทะเข้า ง่วงเหงาหาวนอนทีนี้ ง่วงนั่งหลับตาปุ๊บงกทันทีเลย ไอ้ตัวถีนมิทะเข้า พอเมื่อไอ้ตัวถีนมิทะเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องอาศัยว่า เพ่งความแสงสว่าง อย่าไปนั่งหลับตา นั่งมองจุดจุดเทียนหรือว่านั่งมองเทียน หรือนึกถึงความสว่าง นึกถึงความสว่างแต่อย่าไปหลับตา พอมันไม่มีตัวนี้มันฟุ้งซ่านรำคาญทีนี้ ฟุ้งไปคิดไปฟุ้งไปเลยฟุ้ง นึกถึงบทสวดมนต์ไปเลย เอาบทสวดมนต์ประกอบใจเลยนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สวดอยู่นั่นแหละไม่ให้มันฟุ้งไปเรื่องอื่นให้มันฟุ้งในเรื่องดีๆ นี่ไอ้มาสุดท้ายก็ไอ้ลังเลสงสัย ไม่แน่ใจว่าทำไปนี่มันจะได้อะไรหรือเปล่า
อืม
ปักใจไม่แน่นอนมันไม่แน่นอนพูดยังไง มันไม่มั่นคงถึงพวกนี้มันต้องมีสัจจะพอเลยปักจะทำอะไรปุ๊บก็มีสัจจะทำ ต้องตั้งสัจจะแล้วก็ลงมือทำเราจะไม่ยอมทำลายสัจจะของเราถ้าเรายังทำไม่ถึงตรงนั้น อาจารย์ตั้งสัจจะเอาบางที แลกเอาด้วยความตายเลยมึงเป็นไงมึงตาย แลกกันนะถ้านั่งก็คือนั่งยัน ทุกข์มันจะขนาดไหนระดับของความทุกข์อ่ะมันจะขึ้นมากขนาดไหนถ้าเรานั่งไม่กระดิกอ่ะ จะขึ้นมาขนาดไหน แล้วนั่งถึงเที่ยงคืนแล้วมันยังไม่พอเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มแล้วว่าเราทนไม่ได้ ยังทนได้อีกหน่อย ทนได้หน่อยแล้วมันยังได้อีกนิดหนึ่ง ทนได้นิดหนึ่งยังได้อีกนิด ถึงที่สุดของมันมันระเบิดทุกข์อ่ะ ให้มันเราก็จะแยกได้ว่าเอออันนี้ทางใจนะอันนี้ทางกายนะถ้ามันแยกกายแยกจิตได้มันจะรู้ว่าเออนี่ทุกข์ทางกาย ใจจะต้องไปเป็นทุกข์กับมันทำไม ทุกข์ที่เข่าแล้วไม่ได้ทุกข์ที่ใจใจมีเข่าไม่มีเข่า มีนั่นมีนี่ไหมเพราะอุปาทานมันมากมันก็พากันขยับเลยทีนี้ พากระโดดเลยทีนี้ อุปาทานที่มันติดอยู่ในกายเราเนี่ย คือนั่งต้องทิ้งอย่างนั้นน่ะเป็นไงก็เป็นเจ็บก็เจ็บ ถ้าเรารู้สึกเจ็บยังไงก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่ามันเจ็บมันปวดคนตายแล้วนะ จับมันนอนก็นอนจับมันนั่งมันก็นั่งเพราะมันมีความรู้สึกเราคนเป็นยังไงก็ต้องรู้สึก ยังไงก็ต้องเจ็บ ก็ทำแล้วดูไปให้มันแยกทุกข์ทางกายทางจิตให้ได้ พอเราแยกได้ปุ๊บมันก็ไม่ใส่ใจมัน ให้มันทุกข์แต่กายในชาตินี้ ใจเราจะไปอย่าไปทุกข์กับมัน ที่ใจเป็นทุกข์เพราะไปยึดกายที่เป็นทุกข์ กายเรามันทุกข์นะใจมันจึงพลอยทุกข์ไปด้วยเพราะมันยึดกายที่ทุกข์ มันหวังจะให้มันสุข แต่มันก็ไม่สุขให้เราสักที เห็นไหม ไอ้วุฒิ เขาชำนาญหน่อยภาวนา มีพื้นหน่อย จะเข้าใจง่าย
เขาเขานั่งทุกวัน
ฮะ
เขานั่งเขานั่งทุกวัน
เคยเคยไปที่บ้านไหม เคยไปนั่งให้ที่